สวัสดีพี่น้อง โซเชียลทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเมื่อวานนี้ก็โดนล็อกเต็มๆพี่น้อง วันอาทิตย์น่าจะตองนะครับที่ลุงบอกไว้นะครับตองจริงๆพี่น้องตองหนึ่งตองแปด เจ็ดสามสามเข้า สามตัวท้ายนะครับพี่น้องแปดหนึ่งสองแปดหนึ่งสี่เข้านะครับ ที่ลุงลงให้ไปนะครับพี่น้อง ที่เป็น แนวทางวันที่สิบหกก็ผ่านไปครับพี่น้องวันที่สิบเจ็ดวันนี้ เมื่อวานนี้ก็เข้านะครับสองนอยสี่เจ็ดเจ็ดสี่ ลุงลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามาติดตามนะครับลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้น ก็วันนี้ ตัวเลขที่น่าจะเป็นตัววิ่งตัวรูดนะครับ ก็เดี๋ยวทำสถิติแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ ผู้เข้ามาใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับเพื่อจะได้ไปต่อนะครับที่ช่องลุงขายของเก่าสามชัยพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้าชมจะข้ามโฆษณานะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน ผู้เข้ามาติดตามนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นสำหรับวันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็สามแปดแปดสามสองน้อยนะครับ ก็เข้าที่สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับตัววิ่งตัวรูดก็เข้านะครับทั้งสามนอย ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมสลับแต่ละคลิปนะครับแนวทางแบ่งปันเท่านั้น วันนี้ลุงลงให้นะครับ เม็ดเดียวนะครับเน้นๆนะครับสามนอยนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นสำหรับวันนี้น่าจะมานะครับ เตรียมปากกาไว้นะครับพี่น้องจดไม่ทันย้อนคลิปนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับแนวทางนับพี่น้องสำหรับวันนี้ สูตรก็คือสูตรนะครับเอหิมมานะชาลิติพี่น้อง ก็น่าจะเข้านะครับลุงลงให้ ก็แนวทางนะครับหวยรายวันสำหรับวันนี้ ฮานอยนะครับแล้วหวยลาวนะครับวันนี้ลาวนะครับจัดหนักจัดเต็มไปเลยพี่น้อง ลงลงให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณกัน ก็สำหรับหวยลาววันนี้นะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับเดี๋ยวลงลงให้นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามาติดตามสู้ๆนะครับ ก็แบ่งปันนะครับพี่น้องผู้เข้ามานะครับขอพี่น้องจงโชคดีสำหรับวันนี้ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ จอเด็ดเน้นให้นะครับ แนวทางนะครับสี่จุดเด็ดนะครับ ลูดสามนอยนะครับพี่น้องลูดกันเลยนะครับ หลงให้แนวทางนะครับฝากกันไว้ สามนอยนะครับ แนวทางก็คือแบ่งปันเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในเล่นการพนันนะครับ ไม่ปักหมุดฟันธงให้นะครับสำหรับแนวทางวันนี้สรุปนะครับเลข ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับสถิติที่ผ่านมาเข้าทุกวันนะครับพี่น้องฝากกันไว้ วันนี้น่าจะแตกที่ สามนอยนะครับไม่ว่าจะเป็นพิเศษปกติ วี ไอ พี พี่น้อง ตัววิ่งตัวโลดนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นวันนี้มีสามนะครับพี่น้องมีสองมีเจ็ด แนวทางวันวันจันทร์และวันอังคารนะครับพี่น้องพรุ่งนี้ ก็น่าจะเป็นสามตัวแตกหรือไม่วันนี้เมื่อวานก็แตกไปนะครับ หนึ่งสี่เจ็ดนะครับล่างออกสี่เจ็ดนะครับ <coughs> ก็สลับหวยลาววันจันทร์วันนี้ลุงลงให้แนวทางนะครับหวยลาววันจันทร์วันนี้ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวลุงลงให้นะครับท้ายคลิปพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รอแคปหน้าจอนะครับเดี๋ยวลุงลงให้นะครับสามและสองและเจ็ดนะครับ วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมหกสามนะครับฮานอยสามตัวแตกพี่น้อง วันกันไปนะครับ สามและสองและเจ็ดนะครับสองสามหกพี่น้องสามตัวนะครับเม็ดเดียวนะครับ หนึ่งเก้าหกหกเจ็ดสองสูตรก็คือสูตรพี่น้องมีผิดมีถูกไม่เป็นไรนะครับ คงจะได้กันไปนะครับขอให้เป็นบุญขออนุโมทนาสาธุนะครับสำหรับพี่น้อง สองสามหกหนึ่งเก้าหกหกเจ็ดสองนะครับสามหน่อยรูดนะครับพี่น้อง สองตัวแตกที่น่าจะเป็นลุงลุงให้นะครับแนวทางวันนี้สามหกหกสาม เก้าหกหกเก้าเจ็ดสองสองเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกนะครับสี่ชุดเด็ดนะครับ จอเด็ดเน้นให้นะครับสำหรับวันนี้ฮานอยนะครับสามตัวแตกหรือไม่นะครับฝากไว้ เอฟ ซี ทุกท่านด้วย ปักหมุดนะครับ ไม่ฟันธงให้นะครับแต่ปักหมุดที่ สองสามหกนะครับหนึ่งเก้าหกหกเจ็ดสอง หาซื้อกันเองนะครับพี่น้องฝากกันไว้สำหรับคลิปนี้ แนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ อย่าท้ายคลิปนะครับ ศูนย์จุดห้า วิเดี๋ยวลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับ จดเอาที่วันที่สิบเจ็ดสิงหาวันจันทร์นะครับหวยลาวพี่น้อง งวดที่แล้วก็เข้านะครับ ก็วันนี้นะครับลุงลงให้แนวทางสถิตินะครับ หวยลาวนะครับพี่น้องวันจันทร์นะครับสำหรับวันนี้ตัวเลขที่น่าจะเป็น หวยลาววันจันทร์วันที่สิบเจ็ดสคหกสามพี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดหนึ่งแปดสามสองนะครับสี่เลขสี่ตัวน่าจะเป็นสองสามหนึ่งแปดนะครับ สลับจับคู่เองนะครับพี่น้องฝากกันไว้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ตัววิ่งตัวรูดลงลงให้เพื่อเป็นแนวทางสถิติก็คือสถิติพี่น้อง ฝากกันไว้งวดที่แล้วก็เข้าไป ออมสินก็เข้าอีกแล้วนะครับ สามแปด เจ็ดสามแปดนะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วย ก็ห้าเจ็ดหนึ่งก็เข้าไปนะครับ ฝากวันนี้ที่หวยลาวนะครับพี่น้องหนึ่งสามแปดนะครับสามตัวแตกนะครับสองหนึ่งแปดสามแปดสอง สี่ตัวจับคู่สลับนะครับพี่น้อง ก็สองตัวแตกน่าจะเป็นสองสามสามหนึ่งสามแปดแปดหนึ่งนะครับ หวยลาววันนี้ แนวทางสูตรนะครับสถิตินะครับสูตรเด็ดลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทาง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ จอเด็ดเน้นให้สรุปตัวขีดถูกที่สามแปดน่าจะมานะครับ แล้วก็สองสามพี่น้อง วันตรงที่แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับสามหนึ่งหนึ่งสามนะครับ สถิติก็คือสถิตินะครับสูตรก็คือสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วย แนวทางวันนี้นะครับลุงลงให้แบ่งปันเท่านั้นนะครับ ฝากกันไว้ ลงในคลิปเดียวนะครับพี่น้องดูไม่ทันก็ย้อนคลิปนะครับ จดกันไว้นะครับหนึ่งสามแปดสองหนึ่งแปดสามแปดสอง ตัวเลขสี่ตัวน่าจะเป็นสองสามหนึ่งแปดนะครับ จอเด็ดเน้นให้นะครับสำหรับวันนี้ หวยลาวนะครับแนวทางแบ่งปันสรุป วันทงกันเลยก็ได้นะครับ ตรงๆกันเลยนะครับพี่น้องคู่โต๊ดนะครับหนึ่งสามแปด สองหนึ่งแปดสามแปดสองนะครับพี่น้อง ก็เด็ดเน้นให้ที่วงกลมด้วยนะครับสองหนึ่งนะครับ หนึ่งสองน่าจะมานะครับ ฝากกันไว้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับบนล่างนะครับ ลงให้แนวทางนะครับพี่น้อง ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ ถ่ายคลิปนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ สามตัวแตกหรือไม่นะครับลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับพี่น้องก็มาติดตามใต้คลิปคอมเมนต์นะครับมีอะไรยังไงแบบไหนนะครับฝาก พี่น้องไว้ด้วย หวยลาววันนี้ตัวเลขที่น่าจะเปลี่ยนก็มีประมาณนี้นะครับแคปหน้าจอนะครับพี่น้อง
หาเบอร์หยัง
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แนวทางวันนี้
ท่านมีมาแล้ว
ขอฝากทุกท่านไปด้วยนะครับ แคปหน้าจอนะครับ สำหรับหวยลาว ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับแคปหน้าจอได้นะครับ
แม่น
นี่นะครับ จับกันไว้นะครับพี่น้องแนวทางนะครับฮานอยวันนี้ ลงให้นะครับฝากไว้ที่เพื่อ เออ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกัน ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับสวัสดีครับ